ปลาดุกพี่อ้วนเอามานี่เอาเกลือคน เอาเกลือให้ดีพี่น้องเด้อเกลือเกลือซาวดีๆสักสามทีพี่น้อง หายคาวล่ะ ล้างน้ำออกให้ดีเลยว่าจะใส่พริกแกงให้เด้อพี่น้องเด้อ พี่อ้วนจะทอดเด้อวันนี้เด้อ ว่าจะปรุงไปเลยพี่น้อง ใส่พริกแกง แล้วก็ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ผงนัวพี่น้อง ผงนัวไปเลยพี่น้องเลย แล้วก็น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาทั้งน้อยให้มันหอม พี่ว่าจะคลุกเข้าใส่กับพริกแกงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เข้าใส่กับพริกแกง คลุกเข้าเขากับเครื่องแกงเลยพี่น้องเลย คลุกเข้าเข้าไปดี เลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวนำไปทอดเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ พอดูหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะทอด น้ำจิ้มปลาดุกพี่น้อง มีพริกมีไอ้ กระเทียมมีมะนาวพี่น้อง พริกกระเทียมมะนาวพี่น้องที่จะกินปลาดุก ทรงเครื่องของพี่อ้วน เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่อ้วนจะจัดใส่จานไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ทอดออกมาสีสันจะสวยงามเลยแหละพี่น้อง พริกน้ำปลาพร้อมพี่น้อง มะนาว กระเทียมพริกซอย จิ้มแจ่วที่นี่กินแล้วข้าวสวยร้อนๆเลยแหละพี่น้องเอ้ยแซ่บๆสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยกันทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนทอดปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวสวย พริกแจ่ว พี่น้อง ดุก ทรงเครื่องพี่อ้วนกับแซ่บเลยพี่น้องเลย ลองดู อืมกรอบพี่น้อง อืม กินข้าวสวยพี่น้อง ข้าวสวย พริกมะนาว เออขอทาเว้ยแซ่บเว้ยพี่น้อง อืม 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 พี่น้อง เนื้อปลาดุกนุ่มๆเลยพี่น้อง เดี๋ยว เอาแก้วก่อนพี่น้อง วางขางเลยพี่น้อง มองไม่เห็น เห็นมั้ยเนาะพี่น้องเลย เดี๋ยววางนี่พี่น้อง พริกน้ำปลาพี่น้อง ปลาดุกพี่น้องปลาดุก นี่ โอ้ พริกมะนาวเลยพี่น้อง ลงไป โอ้ รสชาติรสชาติเลยเด้อพี่น้อง อืม แซ่บมาก พี่น้อง อืม อืม ปลาดุกทรงเครื่องพี่อ้วนทอด น่าทานมาก ลูกโดดหอม พริกป่นพริกซอย อืม อืม พี่น้อง ปลาดุกมักอร่อยเหรอพี่น้อง แซ่บ อืม อืม เนื้อปลา โอ้ น้อง ปลาดุก อืม พริกน้ำปลาเนี่ยเขาอร่อยมากเลยนะพี่น้อง รสชาติ อืม อืมเยี่ยมพี่น้อง รสชาติแซ่บนัว โอ้ย ดูก้างออกพี่น้อง อืม อืม โอ้พริกมันนะพริกไอ้ มีพริกมีอันกระเทียมพี่น้อง พริกกระเทียม ใส่ลงไปเลยพี่น้องเลยน่าอร่อยมาก โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อืมอืม มันจะได้กินพริกแกงพี่น้อง กินพริกแกงกินสมุนไพรนะพี่น้องต่างๆแซ่บเลยแหละ อืม เมนูนี้ก็ถือว่าแซ่บอีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้องเลยเยี่ยม พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเลยครับลาแล้วครับจะเจ็บอย่าจน รับรำเลยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม